อ่ะคลิปนี้นะครับจะแนะนำวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับอย่างง่ายๆจาก Power Mixer นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับสวิตช์อยู่ที่ด้านหลังนะครับ เปิดขึ้นมาปั๊บนะครับ สัญญาณนะครับรันพร้อมทำงานนะครับ ให้กดสัญลักษณ์ปุ่มสีแดงๆนะครับ หรือว่าเป็นรูปสัญลักษณ์ของบลูทูธนะครับ หรือว่า คล้ายๆกับปลาสองหัวนะครับ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับปั๊บนะครับ ตอนนี้นะครับ Blue นะครับก็คือบลูทูธนะครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับกำลังค้นหานะครับ ทีนี้เราก็มาเปิด บลูทูธที่เครื่องโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เชื่อมต่อนะครับ ยังไม่เคยเชื่อมต่อนะครับ จะมีคำว่าจับคู่อุปกรณ์มือถือใหม่นะครับ จับคู่อุปกรณ์ใหม่ก็จะประมาณนี้หรือว่าค้นหานะครับ แล้วแต่โทรศัพท์แต่ละรุ่นนะครับ กดเพิ่มเข้าไปเครื่องหมายบวกนะครับปั๊บหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้กำลังค้นหากันนะครับ ทั้งสองเครื่องกำลังลิงก์หากันนะครับอ่ะมาแล้วครับ บลูทูธเจ้า Power Mixer ตัวนี้นะครับ ก็เขียนนะครับปีชื่อว่า P ขีด หนึ่งแปด บี ที นะครับ ตัว P ขีดหนึ่งแปด บี ที นะครับ กด เชื่อมต่อลงไปนะครับปั๊บ มาดูที่หน้าจอนะครับทีนี้อ่ะเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเค พร้อมทำงานนะครับ อ่ะไปเร็วหรือเปล่าครับ ทีนี้เราก็เปิดเพลงกันตามปกติเลยนะครับ สักครู่นะครับ เพลงนี้ กลัวเป็นลิขสิทธิ์นะครับ มาแล้วครับ แนะนำให้เปิดเสียง นะครับให้สุดๆเลยนะครับ แล้วก็เราก็มาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเสียงนะครับ main แอล อาร์ นะครับ main แอล อาร์ ตอนนี้เพิ่มยังไม่มีเสียงนะครับอ่ะทำไมยังไม่มีเสียงนะครับ เรามาสังเกตอยู่ที่คำว่า เอ็ม พี สาม L กับ R นะครับ ตัวนี้เป็นสไลด์นะครับ สไลด์คล้ายๆกับช่องไมค์ที่เราใช้งานกันนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ยังไม่ออกนะครับ เรามาดูที่ main นะครับ main แอล อาร์ นะครับ เสียงมาแล้วครับ แล้วก็สังเกตด้วยนะครับ สัญญาณนะครับ สัญญาณ สัญญาณเสียงของเรามาหรือเปล่านะครับ
น้องปีกลายสินสอดวาดไว้ทองสองบาทค่าดองครึ่งแสนรอนัดวันแต่งชาวบ้านคือต่อรอ
อ่าตัวนี้นะครับมีจุดพิเศษของ ของมิกเซอร์นะครับดีขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือบลูทูธนี่ จะมีตัวปรับเสียง high นะครับ ปรับเสียง high แล้วก็เสียงเบสได้นะครับ เสียงแหลมหรือว่าเสียงเบสได้นะครับ ถ้าเราจะเล่นเพลงถัดไปนะครับ ก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ เพลงก็ไปแล้วนะครับ เป็นเพลงใหม่แล้วครับ กด enter นะครับ ก็คือหยุด นะครับ ให้หยุดการทำงานซะก่อนนะครับ กดหนึ่งครั้งปั๊บ เล่นแล้วครับ ตัวเสียงขึ้นนะครับที่ main แอล อาร์ นะครับใช้งานง่ายมากเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น อี คิว นะครับ Equalizer นะครับนะครับ การใช้งาน อี คิว นะครับ กดลงไปให้ on นะครับ เราอยากเพิ่มเสียงกลาง เสียงกลางมานะครับ ปิดเสียงกลางนะครับ
ฟังโฆษณา
เสียงก็จะออกทื่อๆทึงๆหน่อยนะครับ
ป้ามาจากบางกอก ตื้นตันจนน้ำตาออกเพิ่นบอกว่าอ้ายได้เป็นประธาน
นะครับ ตอนนี้อยากเพิ่มเสียงเบสเสียงไฮ
พอถึง เวลา
นะครับ เราก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับนี่
ของปานพับฟ้า ลงกลางงานคนที่เคยเป็นแฟนกัน ปัจจุบันเขาควงใครมา ใส่เกิบส้นยองของเต็มแขนแฟนไม่ของอาย ยืนคู่รับพวงมาลัย
ติดต่อนะครับ สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ หรือว่าลูกค้าอยากให้จัดเซตนะครับ ร้องคาราโอเกะนะครับ ในงานปาร์ตี้เล็กๆ ในบ้านในห้องนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ก็สินค้ามีบริการพร้อมจัดส่งนะครับ โทรมาสอบถามหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ กันเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านก็จะได้ไป คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ประกันเครื่องนะครับ การใช้งาน หนึ่ง ปีนะครับ หรือว่าลูกค้านำไปใช้งานนะครับ ภายใน เจ็ด วันนี่สินค้ามีปัญหานะครับ ทางร้านก็ยินดีเคลมตัวใหม่ให้ได้เลยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ